ขอบคุณ บี จี จริงๆจากใจ โดยไม่ต้องรอให้กระบวนการทางกฎหมายดำเนินถึงที่สุด แต่ทาง บี จี ยื่นมือเข้ามาช่วยโดยไม่มีข้อแม้ ทาง บี จี ตัดสินใจ ได้เร็วมาก โดยมองเห็นความลำบากความสำคัญของผมและครอบครัวเป็นหลัก
พี่พี่มีถังระเบิดอีกไหม ที่ท้าโขงท้าโขงดิท้าโขง
วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่จาก บี จี โดยเฉพาะคุณปวีและก็ทีมงาน ทุกท่านทุกภาคส่วนของ บี จี ปทุม ที่ มาช่วยเหลือครอบครัวผมที่ได้รับผลกระทบจาก พลุ ไฟ ในวันนัดชิงของ บี จี กับเมืองทอง โดย ได้จัดหาได้ซื้อรถใหม่ให้ผมแทนคันเก่า และการเยียวยาของทาง บี จี ไวและเร็วมากโดยไม่ต้องรอ ทาง บี จี ตัดสินใจ ได้เร็วมาก โดยมองเห็นความลำบากความสำคัญของผมและครอบครัวเป็นหลัก ที่ว่าลำบากต้องต้องการใช้รถ เนี่ยก็คือ ความสำคัญตรงนี้ต้องต้องต้องกราบขอบพระคุณทาง บี จี ทางสโมสร ที่ช่วย ช่วยช่วยทันท่วงทีช่วยเร็วมากโดยวันนี้ผมไม่คิดว่า จะได้รับการเยียวยาที่เร็ว ทาง บี จี ต้องขอขอบคุณจริงๆ
เย็นนี้จะไป เอ่อ นะให้กำลังใจน้องออสการ์ยังไงบ้างฮะ
อ๋อ น้องตอนนี้น้องยังไม่รู้เรื่องครับน้องน้องน้องยังเซอร์ไพรส์อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยโดยเฉพาะ
อ่าเซอร์ไพรส์
ชุดที่เจชนาทิพย์ที่ฝากไปให้น้องออสการ์ น้องเขาน่าจะดีใจมาก
ตอนตอนแรกที่เดือดไฟเพลิงไหม้เนี่ยน้องเขา ก็รู้สึกว่ามีความผิดด้วยเหรอ
อ๋อช่วงไฟไหม้น้องเขาเฟลเฟลมากครับ
อืม
ร้องไห้ไม่หยุด
เพราะ
เพราะว่าเสียใจมากเพราะว่าเป็นรถคันแรกของเขาที่เขาต้องอยู่เขาอยู่กับรถตั้งแต่เกิด
อืม อืม
มีความผูกพัน
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ คือ ต้องขอบคุณ บี จี จริงๆจากใจ โดยไม่ต้องรอให้ กระบวนการทางกฎหมายดำเนินถึงที่สุด แต่ทาง บี จี ยื่นมือเข้ามาช่วยโดยไม่มีข้อแม้ ช่วยทุกอย่างโดยโดยไม่ต้องถามว่าเท่าไหร่ยังไง ฝากฝาก พี่ๆที่ที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนาะผมก็ไม่อยากมองคำว่าตั้งใจเพราะทุกคนไม่อยากให้เกิดแต่เมื่อเกิดแล้วออกมายอมรับผิดเถอะครับ ออกมายอมรับผิด แล้วสิ่งที่พวกพี่ทำอ่ะ มันไม่แฟร์มันไม่แฟร์สำหรับครอบครัวผม แล้วไม่ไม่แฟร์สำหรับภาพที่ออกมาในแมตช์การแข่งขันใหญ่ๆแล้วพลุแฟร์ครั้งนี้ผมขอให้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะเกิด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ